ที่สามนะคะ ตอนนี้สกลนครนำสองหนึ่งนะคะ อย่าไปกรีดมาหนึ่งลูกตะกี้เออเออโห คลังนะโอ้เสิร์ฟคลังนะ อ่ะโอนเสิร์ฟคลังมาก
ใครนะ อะไรใคร
โอ้ย
ใครมาหัวแท้
โอ้โห เออเย้ มาเราเราเป็นมหาลัยเจ้าภาพเราก็ใจเป็นกลางเราเชียร์ทั้งสองทีมเลยเหรอ อ่าเลยสู้สู้ อืมอ่า อึบนี่ โอ้ย
อะไรคะ เสียงมันมาจากทางไหน
น้องๆเสียงใช่หาต้นเสียงอยู่มาจากตรงไหน โอ้ย เอออุ้ย <laughs> อ่า เดี๋ยว ตอนนี้สี่ต่อสามนะคะสูสีกันมากนะคะสกลนครสี่เลยสามนะคะ
เสียงมันมาจากไหน
<laughs> ใช่อาเหยากำลังมองหาเสียงเหมือนกันนะคะ น่ารักเอ้ยออกนะคะห้าต่อสามนะคะต่อไปสกลนครเสิร์ฟ มีอยู่ตรงไหนอีกอาจารย์ตรงกันข้ามมาเหยาก็แค่นี้เอง อ่าน้องฝั่งนู้นไหม อ่า เออ เอ้ยโอ้ย อ่ะ อ่า ห้าต่อสี่นะคะเลยเสิร์ฟ ราชภัฏเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเช็ดก่อนแป๊บนึงอ่ะน้องๆ <laughs> อานิส อ่า อุ้ยได้ เออ เอ้ยบล็อกได้ เออเอ้ยโอ้โห เออออกออกเออ หกต่อสี่นะคะ อ่า
เสียงมา
<laughs> นี่หาไม่เจอกำลังหาอยู่เสียงอยู่ตรงไหน
อยู่มีแต่คนหาเสียงมันมาจากไหน
<laughs> <laughs> สีสันของการกีฬาเนาะกระชุ่มกระชวยนะคะหลังเลิกงานมาเชียร์กัน นะคะไอ้เหยาเลิกงานแล้วในวันนี้ โอ้ เจ็ดต่อสี่นะคะเจ็ดต่อสี่ เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สามสี่มีกีฬากีฬามหาวิทยาลัยนะคะกีฬาบุคลากรนะคะก็บุคลากรวัยทำงานของเราก็จะมาพบกันที่ราชภัฏสุรินทร์แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นของนักศึกษาเอ้ยเอออย่าโม้ไปหน่อย แปดต่อสี่นะคะแปดต่อสี่ เออ <laughs> เออออกแต่โดนมือไหม อ่าอ่าขอเวลานอกนะคะ อ่า ขอเวลานอกสักครู่ อ่า เก้าต่อสี่อยู่นะคะตอนนี้ อ่าเซตที่สาม น่าจะจบสกอร์ที่ยี่สิบห้านะคะเพราะว่าปกติถ้า จะเซตแปดเปลี่ยนเนี่ยอันนี้อันนี้ยี่สิบห้านะคะใครชนะถ้าสกลนครชนะเซตสามก็จะ นำเป็นฝ่ายชนะเลยนะคะเดี๋ยวอาจจะจะไปรอชิงไหมไม่แน่ใจนะคู่นี้อายังไม่ได้ดูตารางมานะคะก็คือเลิกงานมาเดินเข้าเลยว่าคู่ไหนแข่งรู้แต่ว่าเจ้าภาพจะจะจะแข่งหกโมงอะค่ะต่อจากคู่นี้เนาะอาเหยาก็เลยมานั่งรอเชียร์ก่อนนะคะก็เลยได้นั่งชมของสองคู่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเชียร์กันนะคะ อ่า นี่ หาเสียงอยู่นี่หาเสียงอยู่ตรงไหน เออ <laughs> ได้ใครได้ใครคะ ได้เลยนะคะ ห้าต่อเก้า นี่น้องเลยนะคะเบอร์หกนะคะ ชื่อน้องเลยเก่งมากอ่ะน้องตบเออ เอ้ยเอาเลยลูก เออ เออตามได้นะคะอ่ะ ตบเอ้ยหยอด เอ้ย โอ้ เสียเสียโทษทีโทษเนี่ยนะไม่โทษกันเนาะเออไม่โทษเพื่อนเบอร์สิบสี่เอ้ยเอ้ย
น้ำลายไหลเลย
อ๋อ พี่ก็เป็นรุ่นยายแล้วเหรอยัง